สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเคยครับ ใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนู ผัดพริกแกงหมูครับ ใส่ถั่วครับ โดยใช้หมูสามชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวัตถุดิบที่เราใช้แล้วก็วิธีการทำนะครับ ว่าเราทำกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ไปกันเลยครับผม วัตถุดิบที่เราใช้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะมีส่วนของน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็พริกแกงครับ หมูสามชั้นครับ หมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ ผมชอบกินชิ้นเล็กๆ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็โหระพาครับ ใบมะกรูด มะนาว เอ้ย น้ำปลาครับผม เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับ ว่าเราทำกันยังไงบ้างนะครับ พอกระทะร้อนแล้วเราก็ทำการใส่มันหมูของตัวหมูสามชั้นไปก่อนครับ เจียวให้น้ำมันมันออกครับ เติมน้ำไปนิดนึงครับ พอน้ำมันมันเริ่มออกแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ตัวของพริกแกงไปครับ อื้อหือ กระเด็นพอพริกแกงสุกแล้วก็ทำการใส่น้ำเปล่าครับ เอาน้ำเปล่าเทลงไปเลยครับผมจากนั้นเราก็ทำการใส่ตัวหมูสามชั้นลงไปเลยครับแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปอีก รอจนหมูสามชั้นสุกนะครับแล้วจากนั้นเราค่อย ปรุงรสชาติกันนะครับ เราก็มาทำการปรุงรสชาตินะครับถ้าหมูเริ่มสุกดีแล้วครับ ก็ใส่ตัวน้ำปลาลงไปครับ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บครับ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวรอส่วนของตัวน้ำตาลปี๊บละลายแล้วก็ชิมรสชาติอีกทีนะครับ ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงมาเลยนะครับผมชอบแบบเค็มๆหวานๆนิดๆพอหมูเริ่มสุกได้ที่นะครับเราก็ใส่ตัว ถั่วฝักยาว ใส่ตัวฝักยาวถั่วฝักยาวเลยครับ ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวรอจนถั่วฝักยาวสุกแล้วค่อยใส่ใบโหระพาตามหลังนะครับ พอถั่วฝักยาวเริ่มสุกดีนะครับ เราก็ทำการใส่ตัวใบโหระพาลงไปเลยครับ นี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวไปจัดใส่จานกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสามชั้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปถึงขั้นตอนการชิมกันเลยนะครับ ครับมาถึงขั้นตอนการชิมนะครับ เดี๋ยวเรา ชิมเปล่าๆกันเลยคำหนึ่ง อุ้ย ชิมเปล่าๆกันเลยนะครับคำหนึ่ง อร่อยครับ อร่อยมาก นี่ครับ กินเลยครับ มันจะออก เค็มๆหวานๆ ผมใส่หัวละพาไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เรามันหอมอีกครับ ฟินเลย ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ผมก็จะทำคลิปมาเรื่อยๆครับ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับว่าผมจะทำอะไรกินนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอกินข้าวแล้วก็ห่อไปกินทำงานแล้วก็ห่อให้แฟนไปกินทำงานด้วยครับ บ๊ายบายครับผมเตรียมตัวทำงานก่อนครับ